สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา หายไปหลายวันนะครับ เราจะมาทำกันต่อจากชุดวิดีโอที่ผ่านมาเราได้ทำ มันมี Error อยู่ใช่ไหมครับ มี Error อยู่ ทีนี้ Error ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำเลย แต่ว่าทีนี้ Database ผมหายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มสร้าง Database กันใหม่นะครับ ก็เริ่มด้วยการสร้าง Database ใหม่ นะครับ ก็ ตรงนี้ สร้าง TBL comment มานะครับ ตามวิดีโอที่เคยทำ แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ mem id ใช่ไหม mem id board id ใช่ไหมครับ board id เท่ากับ int และอีกอันหนึ่งขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรครับ comment ใช่ไหม comment นะ โอเคนะครับ บันทึกแล้ว ตรงนี้อย่าลืมใส่ค่า ตรงนี้เป็น text แล้วกันเป็น text แล้ว เป็น text นะ โอเค เราจะได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแก้ไขนะครับ ง่ายๆ ก่อนเลย อันดับแรกนี้ครับ ถ้าคิดว่า มัน error เพราะอะไรเราหาไม่เจอใช่ไหมครับ แต่ผมเห็นละ ทีนี้ เห็นแล้วว่ามัน error เพราะอะไรนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองใช้วิธีง่ายๆครับ ลอง echo ตัวนี้ออกมาก่อน เราจะได้เห็นนะครับว่าเขาส่งค่ามายังไง ส่งได้หรือเปล่า นะครับ เปิดเลยครับ lo test นะ test test แล้วก็ไปล็อกอินก่อน ไปล็อกอินก่อนนะครับ ผัดไทย 1 2 3 4 ยังจำกันได้นะครับ 1 2 3 4สวัสดีชาวโลก โอเค เดี๋ยวเราลองเพิ่มดู ใส่ข้อความไปนะครับปึ๊บ อ่ะ โอเค error นะครับ insert into ตาราง tbl comment ใช่ไหม mem id มี comment มี board id มี value เท่าไหร่ครับ mem id ก็คือ value เท่าไหร่ เท่ากับ1อ่ะถูกต้องนะครับ comment อ่ะส่งค่ามาถูกต้อง board เท่ากับ 1 ใช่ไหม จะรู้ได้ยังไงก็ดูตรงนี้ นะครับ ส่วน mem id นี่จะรู้ได้ยังไงว่าส่ง 1 ก็ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอชุดแรกๆนะครับ เพราะว่า member id ผัดไทยนี่มันจะเท่ากับ 1 นะครับ ทีนี้อะไรขาดไปครับ วงเล็บใช่ไหมอ่ะทีนี้เราไปลองดูกัน ก็ลองใส่วงเล็บดูสิอ่ะดูไหมครับ refresh หนึ่งที โอเคนะครับ ใช้ได้ละ ไปดูฐานข้อมูลครับ เปิดดู โอเค มานะครับ มาละ มาละ ทีนี้ เราจะ ให้มันแสดงออกมาด้วย จะทำกันยังไง นะครับจะให้มันแสดงตรงคอมเมนต์ออกมาด้วย จะทำกันยังไง ทีนี้เดี๋ยว ผมขออนุญาตทำง่ายๆก่อน เอาง่ายๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมา หัดดีไซน์กันนะครับ ว่าทำยังไงให้มันสวย ก็ง่ายๆครับ ผมสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อน table นะครับหนึ่งตัว เป็น เอาสัก2 row กับ1คอลัมน์ นะครับ ก็จะมีอะไร เดี๋ยวนะ เอายังไงดี เอาเป็น2 2แล้วกัน อย่างนี้นะครับ ก็คือข้างบนเป็นอะไร เป็น คอมเมนต์ คำตอบแล้วกัน คำตอบนะครับ จากใคร นะครับ ผู้ตอบดีกว่า จัดให้มันสวยหน่อย ใส่ top ไป top top นะครับ top ตรงนี้ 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 ตรงนี้จัด ใส่กรอบลงไปครับ ห่างกันสัก5แล้วกัน5แล้วกันนะครับเพื่อความสวยเยอะกันไป3นะครับ ตรงนี้สัก2โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตรงคำตอบ นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้แหละ คำตอบเราจะทำยังไงครับ ก็วิธีง่ายๆเลยก็เปิดแท็ก PHP เปิดแท็ก PHP นะครับ ปิดแท็ก ตรงนี้เราจะเขียนโค้ดกันตรงนี้นะครับ จริงๆเราเขียนข้างบนก็ได้ เรามาเขียนข้างบนดีกว่า ใช้อะไรครับ select SQL นะครับ SQL 1แล้วกัน select star from tbl board comment ครับโทษที comment นะครับ comment อะไร ก็กำหนดเงื่อนไขไป board id เท่ากับอะไรครับ เท่ากับข้างบนเลย เท่ากับ id string id นะครับ string id นะ ต่อมาครับก็เหมือนเดิมผมใช้ query 1แล้วกัน query 1 เท่ากับ mysql query นะครับ query อะไรครับ sql 1 แล้วก็ตามด้วย condb นะครับ แบบนี้นะ ต่อมาครับ resource แล้วกัน resource 1 resource 1 mysql ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงใช้ num ครับ num mysql num row เช็คก่อนนะครับ เช็คว่า มีแถวเท่าไหร่ ต่อมาครับทำอะไร ต่อมาเราจะทำการ วนลูปแล้วกัน วนลูปนะครับ ก็ while ile while อะไรครับ resource อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย s o u l t นะครับ u l t s r s ult นะครับ result เท่ากับ mysql fetch array นะครับ array ไปที่ไหน query 1โทษทีครับทำอย่างนี้ จะให้จบประโยคที่ตรงไหน คือผมต้องการให้มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ เปิดประโยคตรงนี้นะครับ ต่อมาเราจะให้มันจบประโยคแค่ตรงนี้ เปิดแท็กขึ้นมานะครับ ก็ใส่ปีกกาปิดไป ตรงนี้เราจะเรียกอะไรครับ คำตอบเราจะเรียก ตรงนี้เป็น1นะครับ โทษที ตรงนี้ echo นะครับ echo resource 1นะครับ ในวงเล็บอะไรครับ comment ใช่ไหม comment นะ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน หน้านี้ refresh 1ที เดี๋ยว refresh กด enter ตรงนี้ error นะครับ num row fetch array ไปดูกัน บรรทัดที่ 45 ก็น่าจะตรงที่เราเพิ่งเขียนกันไปนะครับ ก็ลองดูว่า error เพราะอะไรนะเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับตรงนี้เราเขียนผิดใช่ไหมครับ BOARD นะครับ เมื่อกี้เราเขียนว่าอะไร BAORD ใช่ไหม เราเขียนผิด BOARD นะครับ board ID เวลา error ก็ตรวจให้ดีนะครับ ไม่ยากมาก refresh ดูก็คือคำตอบเห็นไหมครับ คำตอบที่1คำตอบที่1นะต่อมาเราจะทำอะไรครับ เราจะให้แสดงชื่อคนตอบออกมาด้วย จะทำกันยังไง ก็ง่ายๆครับ เราจะใช้ inner join inner join เลยครับ member tbl member นะครับ join ไปที่ตาราง member ต่อมาครับ tbl comment comment จุดอะไรครับ mem id เท่ากับ tbl member จุดอะไรครับ mem id นั่นเอง id นะครับ แบบนี้ใส่วงเล็บนิดนึงครับ วงเล็บจะได้กันวงเล็บไว้นะต่อมาตรงนี้ครับ คนตอบ คนตอบ คนตอบใช่ไหม ก็เปิดแท็กมา Echo ครับ string resource 1 เหมือนเดิมนะครับ resource 1 resource 1 ในวงเล็บอะไรครับ อะไรครับ ไปดูก่อน ไปดูนะ ไปดูที่ตาราง member ครับ tbl member name เขาเรียก name ออกมาได้เลย นะครับ แบบนี้นะครับ ลองดูครับ refresh หนึ่งที เห็นไหมครับ คุณผัดไทย คุณผัดไทยนะครับ ต่อมาเรา สวัสดีครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาสวัสดีครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ไม่ง่าย ไม่ยากนะ ไม่ยากใช่ไหม ต่อมาทำอะไรครับ สวัสดีอีกรอบ สวัสดี อีกรอบแล้วกัน ลองนะครับ เห็นไหมครับ ยากไหมครับ ไม่ยากนะ ง่ายมาก ทีนี้เราจะทำยังไง ให้ คำตอบ ที่เพิ่งตอบล่าสุดให้แสดงอยู่ข้างบน นะครับ จะทำยังไง เราก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ก็ไปกำหนดตรงนี้ order by order by อะไรครับ cm id asc แบบนี้ นะครับ asc ชึบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษที จำผิด desc นะครับจำผิด refresh ใหม่ครับ เห็นไหมครับ สวัสดีอีกรอบ สวัสดีครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองล็อกอินอีก ตัวหนึ่งแล้วกัน ปิดไปก่อนครับ ปิดไปเลย test นะครับ ไป member ผมล็อกอิน test เข้ามาครับ test test พอล็อกอินแล้วมาหน้านี้ใช่ไหม ไปดูซิหน้านี้ไม่มีอะไร ไปดูซิไม่มีอะไร หน้านี้มันมีคนตอบอยู่ใช่ไหมครับ เราก็มาตอบด้วย สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน แบบนี้นะครับ ฟึบ เห็นไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีชื่อผู้ตอบว่าอะไรครับ test ไปดูนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า เปิดดู เห็นไหมครับ ชื่อว่า test เดี๋ยวผมลองแก้ไขชื่อตรงนี้ เปลี่ยนเป็น เด็ก บ้านนอกนะครับเอาสมมุติขึ้นมานะครับ เด็กบ้านนอก อย่างผมเนี่ยแหละ refresh ทีหนึ่งครับ นี่เป็นไง เปลี่ยนเป็นเด็กบ้านนอกทันทีใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะทำการ มาปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบ ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ จะได้ ให้มันดูดีหน่อยนะฮะโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ วิดีโอชุดถัดไปครับ.